Challenge ทายยี่ห้อรถ เริ่ม
MG
อะไรอะดูโค้งนี้เบนซ์ปะ
เบนซ์
เทสลาเหรอ
เบนซ์
ซีตอง
ฮอนด้าซีวิกไง ฮอนด้าซีวิกตัวนี้
อันนี้น่าจะเป็นโตโยต้า
ฮอนด้า
MG
ฮอนด้า
ฮอนด้า
BMW CX4
อันนี้ น่าจะเป็น BMW แต่จำรุ่นไม่ได้นะแต่ BMW
BMX
BMW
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 ปาเจโร่
ทำไมล้อเป็นรูปเต่างั้นน่ะ เชฟโรเลต
BYD
มิตซู
ซูซูกิ
นี่รถเมืองไทยปะครับไม่ใช่ ซูซูกิ